สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเล่าข่าวสจล.กับดิฉันสุกมลจันจรกันอีกเช่นเคยค่ะ สัปดาห์นี้เราจะมีข่าวสารและกิจกรรมอะไรบ้าง ไปติดตามชมกันค่ะ สจล.ขอความร่วมมือหลีกเลี่ยงเส้นทางรอบสถาบัน ในวันที่ 27 และ 28 กุมภาพันธ์ เนื่องจากมีพิธีพระราชทานปริญญาบัตร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ขอความร่วมมือหลีกเลี่ยงเส้นทางบริเวณโดยรอบสถาบัน ในวันพฤหัสบดีที่ 27 และวันศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 เนื่องจากมีพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2566 ซึ่งอาจทำให้การจราจรโดยรอบสถาบันติดขัด ทางสถาบันต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วยค่ะ สจล.เปิดรับสมัครบุคคลเพื่อเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรี ระบบ TCAS รอบที่ 2 แบบโควตา สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เปิดรับสมัครคัดเลือกบุคคลเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรี ระบบ TCAS รอบที่ 2 แบบโควตา โดยมีคณะและวิทยาลัยได้เปิดรับสมัครดังนี้ คณะวิศวกรรมศาสตร์ เปิดรับสมัครโควต้าเรียนดี โควต้ากิจกรรม โควต้า Engineering Pathway โควต้า KMITL 1 รับสมัครถึงวันที่ 14 มีนาคม 2568 สอบถามรายละเอียดประกาศรับสมัครได้ที่งานวิชาการ หมายเลขโทรศัพท์ 023298301 ต่อ 201 242 243 และ 248 คณะสถาปัตยกรรม ศิลปะและการออกแบบ เปิดรับสมัครรอบที่ 2 แบบโควตาถึงวันที่ 14 มีนาคม 2568 สอบถามรายละเอียดที่ Line Official @aadkmitl หรือที่สายตรงงานทะเบียน หมายเลขโทรศัพท์ 0828925929 คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ เปิดรับสมัครรอบที่ 2 แบบโควตาได้แก่ โควตาสถานศึกษาสำหรับโรงเรียนในเขตกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคกลาง โควตาโรงเรียนที่ลงนาม MOU กับสถาบัน โควตานักเรียนโอลิมปิกวิชาการ โควตาผู้มีความสามารถด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และโควตาประเภทนักศึกษาพิการ เปิดรับสมัครถึงวันที่ 14 มีนาคม 2568 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ 027234939 หรือ 0869041119 ในวันและเวลาราชการ คณะศิลปศาสตร์ เปิดรับสมัครโควต้าเรียนดี และโควต้าโรงเรียนที่ลงนาม MOU กับสถาบัน เปิดรับสมัครถึงวันที่ 14 มีนาคม 2568 สอบถามรายละเอียดที่ line @la.kmitl คณะวิทยาศาสตร์เปิดรับสมัครรอบที่ 2 แบบโควตาเปิดรับสมัครถึงวันที่ 10 มีนาคม 2568 และโควตาบัณฑิตคืนถิ่นในพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปีการศึกษา 2568 เปิดรับสมัครถึงวันที่ 31 มีนาคม 2568 สอบถามรายละเอียดที่ Facebook SCIKMITL ทั้งนี้ทุกคณะทุกวิทยาลัยรับสมัครผ่านระบบสถาบันเท่านั้นทางเว็บไซต์ admission.reg.kmitl.ac.th สจล.เชิญร่วมงานสุดยอดนวัตกรรมแห่งปี KMITL Innovation Expo 2025 สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จัดมหกรรมแสดงสุดยอดนวัตกรรมแห่งปี ในงาน KMITL Innovation Expo 2025 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 6-8 มีนาคม 2568 ณ หอประชุมเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์วรบุญนาค หอประชุมศาสตราจารย์ประสมรังสิโรจน์ คณะสถาปัตยกรรม ศิลปะและการออกแบบ และหอประชุมใหญ่สถาบัน คณะวิศวกรรมศาสตร์ สจล.และเปิดพื้นที่ในทุกๆคณะวิทยาลัย ให้นักเรียนได้สัมผัสห้องเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ กับกิจกรรม Open House and Lab Tour และ Workshop เช่น วิทยาลัยวิศวกรรมสังคีต มี Workshop Immersive Sound Lab ที่จะพาคุณไปรู้จักกับเทคโนโลยีเสียงรอบทิศทาง และศิลปะการออกแบบเสียงสุดล้ำ ที่ใช้ในวงการดนตรี เกม และอุตสาหกรรมภาพยนตร์ วิทยาลัยอุตสาหกรรมการบินนานาชาติ เปิดห้องปฏิบัติการอุโมงค์ลม ซึ่งเป็นอุโมงค์ลมขนาดใหญ่ ที่ใช้สำหรับทดสอบสมรรถนะของอากาศยานตามหลักอากาศพลศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาธิตการทดลองไฟฟ้าแรงสูงและสนามไฟฟ้า จำลองฟ้าผ่าระยะใกล้ ทดสอบกรงฟ้าผ่าที่สามารถเข้าไปอยู่ได้จริง เรียนรู้หลักการของไฟฟ้าแรงสูงผ่านการทดลองสุดล้ำ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี ศูนย์นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา เปิดเวิร์กช็อปสร้างสรรค์นวัตกรรมด้วยตัวคุณเอง ปลุกไอเดียและพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีได้แก่ กิจกรรมออกแบบและทำของที่ระลึกจากเลเซอร์คัต กิจกรรมการขึ้นรูป 3 มิติด้วยปากกา 3D และกิจกรรมเรียนรู้หุ่นยนต์เบื้องต้นและการเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์ คณะทันตแพทยศาสตร์ มีเวิร์กช็อปการตัด pink wax และสำรวจอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในการเรียนการสอน จำลองบรรยากาศสถานที่ทำงานจริงในคลินิกทันตกรรม ทดลองฝึกเหมือนนักศึกษาทันตแพทย์ คณะวิทยาศาสตร์ เปิดโลกการทดลองกับเครื่องมือวิทยาศาสตร์ขั้นสูง ที่ใช้ในงานวิจัยระดับแนวหน้า เยี่ยมชม Scientific Instrument Center และเครื่องมือวิเคราะห์สุดล้ำ งานนี้ยังมีอีกหลากหลายกิจกรรมที่น่าสนใจ สามารถติดตามกิจกรรมต่างๆ และลงทะเบียนร่วมงานได้ที่เว็บไซต์ expo.kmitl.ac.th โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ และนี่คือข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ที่เราได้รวบรวมมาในสัปดาห์นี้ค่ะ ขอบคุณเสื้อจาก KMITL Union และเราจะปิดท้ายกันด้วยภาพบรรยากาศวันซ้อมใหญ่ พิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แล้วกลับมาพบกับเล่าข่าวสจล.ได้ใหม่สัปดาห์หน้า ดิฉันสุกมลจันจรลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ